พี่เป็นเคยโดนยิงในห้างไหม
เดี๋ยวอะไรกันบอสมามุกไหนอีกเนี่ย ถ้าพี่โดนยิงในห้างนะ ป่านนี้ก็เป็นข่าวเกรียวกราวกันแล้วสิ
ไม่ใช่ครับ ผมหมายถึงไอตัวยิงหัววัดอุณหภูมิ ผมสงสัยครับว่าบางที่ก็ใช้ปืนยิง บางที่ก็ใช้กล้องเล็กๆส่องไกลๆอะครับ เวลาเราเดินผ่านมันก็ขึ้นจุดแดงๆ แล้วมันรู้ได้ยังไงอะครับว่าเราอุณหภูมิเท่าไหร่
แหมช่างสังเกตจังเลยนะเรา โตไปเนี่ยต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์สติเฟืองแน่ๆ
ไม่ใช่สติฟั่นเฟืองนะครับ
อ๋อไม่ใช่สติเฟือง
สติเฟืองสติเฟือง จะว่าไปผมก็สงสัยนะครับว่าคนทั่วไปปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นไข้ไปหาหมอ หมอก็จะตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกาย โดยวัดไข้โดยใช้ที่วัดไข้ใช่ไหมครับ ที่รักแร้อมใต้ลิ้นหรือไม่ก็ที่ทวารหนัก แต่ไอ้เจ้าที่เรากำลังพูดถึงอยู่เนี่ยมันไม่ได้มาสัมผัสโดนตัวเราเลยมันอัจฉริยะจริงๆเลยนะคะพี่ปิม
เออจริงด้วยบางทีเนี่ยพี่ถือถุงก๋วยเตี๋ยวเดินผ่านเนี่ยมันยังมาจับอุณหภูมิที่ถุงก๋วยเตี๋ยวของพี่เลย น่าสงสัยเหมือนกันเนาะว่ามันรู้ได้ยังไงว่าอันไหนอุณหภูมิร้อนอันไหนอุณหภูมิปกติ หรืออันไหนเป็นจุดที่ควรจะวัดอุณหภูมิน่ะ
นั่นสิครับ ผมว่าเราต้องไปหาผู้รู้แล้ว เดี๋ยวเราไปสำรวจพร้อมๆกันเลยนะคะพี่ปิม
การวัดแบบไม่สัมผัสก็จะใช้คลื่นอินฟราเรดที่เรานิยมใช้กันนะครับ ก็จะเป็นง่ายๆเลยหลักการก็คือยิงแสงอินฟราเรดแล้วก็ผ่านวัตถุที่มีค่าการสะท้อนของความร้อนนะก็จะมีค่าต่างๆที่ตั้งไว้อยู่ในตัวอินฟราเรดก็จะรู้เลยว่าอ๋ออุณหภูมิหลังจากยิงอินฟราเรดเข้าไปเนี่ยเท่าไหร่มากหรือน้อยนะครับมันมี2ประเภทนะครับก็คือถ้าพวกที่มันแสดงเป็น หน้าจอคอมออกมาหน้าจอแล้วเราเห็นตัวเราอ่ะเขาเรียกว่า thermal scanning นะครับก็คือเขาจะ detect เฉพาะใบหน้าแล้วแสดงให้เห็นว่าอุณหภูมิใบหน้าเนี่ยมันเท่าไหร่ ก็จะมีตัวโปรแกรมตรวจจับที่เรียกว่า thermal scanning นะครับก็จะเขียนโปรแกรมข้อมูลไว้ว่าตัวนี้คือบริเวณใบหน้านะครับกล้องตรวจจับความร้อนก็จะมาตรวจจับบริเวณใบหน้าเพื่อที่จะวัดอุณหภูมิแต่ถ้าน้องๆยกถุงก๋วยเตี๋ยวมาใกล้ๆหน้านะครับอันนี้ไม่ควรทำเด็ดขาดเพราะจะทำให้อุณหภูมิที่วัดได้สูงขึ้นน้องๆอาจจะไม่เดินเข้าไปเที่ยวในห้างซื้อของที่น้องต้องการได้แต่ถ้าไอ้ทั่วๆไปที่ไม่ได้มีกล้อง นะครับแล้วก็มีจอแสดงผลเขาจะใช้อินฟราเรดวัดอุณหภูมิเฉยๆ เช่นร้านสะดวกซื้อก็จะแบบอุณหภูมิก็คือใช้มือเป็นจุดสัมผัสแทนใช้ การยิงที่หัว หรือถ้าแบบบางที่ก็จะเป็นอินฟราเรดวัดสำหรับวัดไข้ ก็ความแม่นยำเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับประเภทของเครื่องนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอธิบายไว้ในตัวเครื่องอยู่แล้วบางรุ่นก็อยู่ที่50เซนถึง10เมตรนะครับ บางรุ่นต้องการความแม่นยำมากหน่อยก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ5ถึง30เซนติเมตรขึ้นอยู่กับการใช้งานแต่ทั้งหลายทั้งปวงแล้วเครื่องมือวัดจะต้องได้รับการรับรองนะครับจากหน่วยงานราชการนั้นๆเพื่อที่จะได้วัดอุณหภูมิได้ถูกต้องและแม่นยำ
จริงๆต้องกล่าวก่อนครับว่าอุณหภูมิของร่างกายเนี่ยอาจจะเป็นช่วงนะครับอาจจะไม่ได้มีตัวเลขเฉพาะนะครับจริงๆช่วงที่เหมาะสมเนี่ยอยู่ในช่วง 36 ถึง 37.5 อย่างถ้าเกิดอุณหภูมิที่ต่ำหรือสูงกว่านี้ครับมันก็จะถือว่ามีความผิดปกติของร่างกายและในกรณีที่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมนะครับถ้าเกิดเป็นสมมติว่าระบบการทำงานของร่างกายเกิดความผิดปกติอุณหภูมิต่ำลงนะครับหรือว่าอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นผลจากการติดเชื้อก็ได้ซึ่งเป็นสาเหตุที่พบได้บ่อยครับที่ส่งผลให้อุณหภูมิในร่างกายเปลี่ยนแปลงเลยเห็นความสำคัญของการคัดกรองอุณหภูมิซึ่งสามารถทำได้ง่ายและก็ การตรวจจับเนี่ยค่อนข้างไว
อาจารย์ครับมันจะเหมือนกับงูพิษบางชนิดหรือเปล่าครับที่ล่าเหยื่อโดยใช้ปลายจมูกของมันตรวจวัดความร้อนของสัตว์เลือดอุ่นนะครับพอมันจับความร้อนได้มันก็ตรงเข้าฉกได้อย่างแม่นยำอะครับแม้จะอยู่ในความมืด
ครับก็สำหรับงูเนี่ยก็จะมีอวัยวะที่เรียกว่าตัว heat sensor หรือถ้าทางชีววิทยาจะเรียกว่า pit organ เนี่ยครับก็อยู่ระหว่างตากับปากเอาไว้ช่วยตรวจจับความร้อน เมื่อเวลาเหยื่อมาปุ๊บตาก็จะเห็นแล้วว่าเหยื่อแต่จะแน่ใจว่าเหยื่อหรือไม่เหยื่อก็คือวัดอุณหภูมิ อุณหภูมิตัวนี้ใช่และเหยื่อมาก็จะส่งผลให้กับระบบควบคุมประสาทตา พร้อมที่จะแบบ โจมตีจู่โจมเหยื่อ ครับก็ถ้าน้องๆเคยดูในคลิปการแพร่กระจายของเชื้อโรคโควิดในอากาศอย่างคลิปในต่างประเทศของประเทศญี่ปุ่นที่ให้ดูเลยว่าคนที่เป็นโควิด แล้วไม่ได้ใส่หน้ากากป้องกันนะครับมันก็จะ กระจายออกมาถ้าเกิดการจามนะครับตัวกล้องตัวนั้นน่ะ ถ้ามีการพัฒนาออกมาให้สามารถที่จะติดตั้งได้แล้วก็ดูได้เลยว่าอ๋อตอนนี้ผู้คนอุณหภูมิเป็นยังไงนะถ้าในอนาคตเกิดมีการไอหรือจามออกมาถ้าถึงในระดับที่สามารถวัดขนาดของเชื้อโรคได้แล้วไปเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลว่าตอนนี้ไอหรือจามเนี่ยมีเชื้อโรคหรือไวรัสบางตัวออกมาจากสารคัดหลั่งเช่นน้ำลายเป็นต้นก็จะทำให้การวัด แม่นยำมากขึ้น
ผมอยากจะเน้นไปที่การตรวจติดตามมากกว่าครับว่าถ้าสมมุติเราเจอผู้ป่วยที่มีอาการผิดปกติเนี่ย แล้วการตรวจติดตามหรือว่าการป้องกันการระบาดในวงกว้างเนี่ยจะทำเช่นไร ในปัจจุบันก็อาจจะเห็นการใช้ QR code หรือว่าการใช้แอปพลิเคชันใช่ไหมครับซึ่งในทางทฤษฎีเนี่ยผมเห็นด้วยนะครับว่าใช้ในการตรวจติดตามได้แต่ว่าต้องอาศัยความร่วมมือและความตระหนักรู้ของประชาชนในวงกว้างมากๆเลยครับว่าจะต้อง ทุกครั้งเนี่ยจะต้องมีการลงทะเบียนหรือว่ามีการ สแกน QR code อะไรเงี้ยครับเพื่อเป็นการบันทึกว่าเราเดินทางไปณ ที่แห่งนี้ที่แห่งนี้เลยครับ แต่ในกรณีที่การได้รับความร่วมมือเนี่ย เราไม่สามารถทำได้ ใน 100% หรือว่าครอบคลุมทั้งหมดเนี่ย อุปกรณ์หนึ่งที่ผมคิดว่าอาจจะนำมาปรับใช้ได้ก็คือการตรวจจับทางชีวภาพอย่างเช่นลายนิ้วมือเนี่ยครับก็ กรณีที่เราจะเข้าไปในสถานที่ที่มีคนหมู่มากเนี่ยการสแกนลายนิ้วมือ และก็การระบุตัวตน อย่างเช่นในปัจจุบันก็จะมี Finger Touch ID ที่ทางโทรศัพท์หรือว่าใช้ Face Recognition ทางโทรศัพท์เนี่ย อุปกรณ์เหล่านี้ก็น่าจะนำมาปรับใช้ได้ในอนาคตครับ